ลาลา
และหลังจากออกมาจากตม.เสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็เดินมาทางขวาของ Terminal 1นะเราก็จะมาสุ่ม Lucky Draw กันก็เราลงทะเบียนมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่าเป็นยังไง
ไป
ไปแล้ว ได้แล้ว
มาสุ่ม Lucky Draw ครั้งนี้ของเราทั้งสองคนไม่ได้เลยก็เลยอดตังค์
โชคร้าย
อ่ะตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะนั่งรถเข้าไปในไทเป Main Station นะเราก็จะมาซื้อตั๋วรถไฟเข้าไป ก็เดี๋ยวมาซื้อตั๋ว
รถไฟ Airport Line จะมีอยู่2สายก็คือสายสีม่วงกับสายสีน้ำเงิน
อันนี้เราก็จะไป MRT แบบมันหลาย
สายสีม่วงก็คือจะแวะแค่ 3 ที่ส่วนสายสีน้ำเงินจะแวะทุกที่เลยจะใช้
เราจะไปซีเหมินติง จะมีป้าย
ใช่
เวลามากกว่า
ครั้งนี้เราก็เลยเลือกสีม่วง
บอก
ใช่ค่าเดินทางคนละ160ดอลลาร์ไต้หวัน
นี่คือแลนด์มาร์คด้านซ้ายนะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตอนท้าย
คนเยอะมาก
ใส่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ฝนก็ตกนะตอนที่เรามากำลังจะไปที่พักอะฝนก็ตกแต่ก็ตกไม่หนักมาก
น่าเสีย
ใช่กางร่มเอาอยู่
คิดกัน
ใช่
แท้แดนห้องพักเราถึงแล้วเธอมันเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ที่เอามา
นี่ครับก็จะเป็นห้องพัก
renovate ใหม่เพื่อให้คนเช่าอยู่ใจกลาง Ximending เลยใช่
เป็นบ้านพักเป็นอพาร์ตเมนต์อ่ะ
มันเหมาะมากสำหรับสองคน
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปวัดหลงซานกัน ฝนก็ตกปล่อยๆนะคราวนี้เราก็เตรียมตัวที่จะออกไปเดี๋ยวไปเจอกัน
ฮัลโหลเราอยู่ไหนพี่เบน
วัดหลงซาน
เออ
ไปข้างในกัน
ตอนที่เราไปนะเราก็เจอกรุ๊ปทัวร์ของคนไทยด้วยเขาก็จะพาเดินเราก็เลยตามเขาไปเรื่อยๆฟังเขาอธิบายไปเรื่อยๆเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่เขาจะอธิบายว่าจุดนี้คืออะไรควรว่ายังไงแล้วก็ขอพรอะไร ไปไหนต่อ
เพราะว่าจะไปดูร้านข้าวหมูกรอบ เออไปแล้วนี่หว่าใช่ไหม
เอ้ย <laughs>
งั้นเดี๋ยวเราไป Ximending ไปกินหมาล่าฮอตพอตกัน
เพราะว่าเราอยากกินหม่าล่ามากกว่าหมูกรอบนะคะ
ไปกัน
อันนี้จะเป็นย่านไหนไม่รู้ แต่ตึกสวย ตึกสวยรถน้อยเงียบสงบ ใครที่ไป วัดหลงซานมาแล้วแล้วได้กินข้าวหมูกรอบหรือหมูกรอบวัดดัง มาต่อที่นี่ได้
อ่าแล้ว ใช่มันจะอยู่ตรงข้ามเลยตรงข้ามกับร้านข้าวหมูกรอบเลย
สวยงามสวยงาม ใช่ เป็นย่านแบบเมืองเก่า
แบบคลาสสิก
ใช่อ่ะถ่ายรูปได้มันสวยเหมือนกันตรงนี้มันจะเป็นบล็อกบล็อก
อะไรอย่างเงี้ย แต่กดคลิปให้ก่อนสวยสวย โอ้โห
เราก็จะไปกินหมาล่าฮอตพอตกันที่ Ximending เราก็ได้นั่ง MRT กันไปสถานี Ximending เดี๋ยวเราไปรอกันเราจะไปกินหมาล่ากัน
ในทางผ่านไปหมาล่าฮอตพอตแล้วก็ขอแชะรูปตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน
ใช่แล้วแสงยามเย็นแสงยามเย็น
เอามาซื้ออะไรครับ
ชานมอันดับเอ้ย ที่แรก
ครั้งแรกในไต้หวัน
แห่งแรกแห่งแรก
ครับคิวคนต่อ
อร่อย ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
ชานมแก้วแรกในทริปไต้หวัน เอา
อ่ะ นั่นคือ มีสามราคา
อันนี้
ตอนนี้898เอาแล้วแหละ898ก็ได้เธอจะกินกุ้งหรือเปล่า
ใช่
โอเคงั้น898นะโอเคโทษ น้ำจิ้มนะครับ เยอะมาก มีเครื่องในเกาเหลาด้วย
เบียร์ให้ฟรีด้วย คนที่ชอบกินไวน์ก็กินได้ ไวน์แดงไวน์ขาวไวน์ spice ไอติมไอติมขาว เยอะมาก
ที่นี่มีเนื้อแพะด้วยนะ
เมนูแนะนำมากเลย อร่อย
ใช
ไม่คาว
่ไม่คาว
ใช่
ก็คือพี่เบนกินครั้งแรกยังรู้สึกแบบแยกไม่ออกระหว่างหมู เนื้อแล้วก็เนื้อแพะ
อันนี้กินแบบอร่อยคือสั่งแต่เนื้อแพะมา
ใช่ คือมันติดมันอร่อยมาก
มื้อนี้นะตกคนละ 898 แต่ถ้ารวม service charge อีก 10% ก็จะเป็น 988 ดอลลาร์ไต้หวัน ก็ถือว่าไม่แพงนะ หลังจากเราหนังท้องตึงแล้วเราก็เดินย่อยกันหน่อย ก็คือเดินเล่นใน Ximending Night Market เลย แล้วก็จะเดินดูตามร้านต่างๆ
ใช่ เป็นทางผ่านไปที่พักด้วย
ระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศนะ ไปเลย นี่ก็ หลังจากมีคน <laughs> หลังจากกินมาล่าเสร็จ เราเดินถนน Ximending แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักละ นี่ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่า มีกล่องจุ่มมาหนึ่งอัน ของน้องของแนทนี่นะ
ของน้อง
โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักกัน เราก็มาถึงที่พักแล้ว ที่พักเราก็จะอยู่ ในแถวย่าน Ximending นะ ก็คือเดินหน่อยประมาณ 600 เมตร อันนี้ก็จะเป็นที่พักอยู่ตรงนี้ ส่วนเมื่อกี้ที่เรามาก็คือ Ximending ตรงนู้น โอเค เดี๋ยววันนี้เรา ไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปนี่กันต่อ โอเค bye bye เจอกัน
Next episode นะคะ เราจะพาคุณไป ตึกสี หมู่บ้านชาวประมงกัน นี่ แดง อากาศดีมาก นี่ฉันชอบที่นี่ที่สุด เขาเรียก
เหอปิงไอแลนด์
เหอผิงไอแลนด์
อันนี้เราก็จะพาไปกระเช้าหงอคงด้วย เดี๋ยวเราจะพาคนไปนั่งกระเช้ากัน
เย้
ก็ไปตลาด night ชีหลิง night market กัน ตอนกลางคืนแล้วก็อาจจะไปเล่นเกมอะไรแบบนี้ด้วย ไปหาของกิน
ใช่ตลาดใหญ่มาก
แล้วก็ EP หน้าก็จะพาไปกินร้านอาหารต่างๆ ติดตามกันได้เลยใน EP หน้าว่ามีอะไรกันบ้าง
อร่อยทุกอย่างจริงๆ
อันนี้หมดเลยเห็นไหมเดี๋ยวเราดูติดตามกัน EP หน้า เอาเป็นยังไง
ไป
เฮ้
หนาวมากแต่ต้องกินไอติม งงมาก
เราได้มาแล้ว เราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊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 งให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อดู episode ถัดไป